วันนี้นะคะนุ่นจะมาลองไมค์ Boya M1 กับ M1 Pro ให้ดูนะคะ คือลองในรถ เพราะว่ารถเนี่ยมันจะชอบแบบมีเสียงดังใช่ไหมเวลาที่เราอัดคลิป แล้วถ้าใช้ไมค์จะเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวนุ่นจะลองถอดไมค์ออกให้ดูนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะก็จะเป็นเสียงที่แบบไม่ได้ใช้ไมค์อะไรเลย เสียงในรถก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวลองใช้ไมค์ Boya M1 ดูนะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นไมค์ Boya M1 เสียงก็จะเป็นได้ประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราลองมาดู Boya M1 Pro กันบ้างนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเสียงของไมค์ Boya M1 Pro นะ แล้วสองอย่างเนี้ยมันมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะมาบอกไมค์ Boya M1 Pro 2 อันเนี้ยนะคะ ความเหมือนข้อที่1เนี่ยก็คือเขามีสาย 6 เมตรยาวเท่ากันนะ ส่วนที่2เนี่ยคืออุปกรณ์ข้างในที่เขาให้มาอย่างเช่นแบบกิ๊บหนีบอย่างนี้นะคะ หรือว่าตัวกันลมหรือว่า แจ็คอันใหญ่เนี่ยเขาจะให้มาเหมือนกันหมดทุกอย่างเลย แล้วด้วยความที่เขามีสายยาว 6 เมตรใช่ไหมบางทีมันก็จะยุ่งยากแบบลุ่มล่ามนะคะ เขาก็เลยมีถุงมาให้นะ ทั้ง 2 ตัวนะคะ จะได้ถุงแบบนี้ ความเหมือนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือทั้ง 2 ตัวนี้เขาจะสามารถใช้ได้กับกล้องนะคะ แล้วก็โทรศัพท์เหมือนกัน เขาจะมีตัวแบบนี้ให้ก็คือปรับเป็นกล้องอันนึงกับปรับเป็นโทรศัพท์อันนึง ความต่างอย่างแรกนะคะของไมค์ Boya M1 กับ M1 Pro เนี่ยก็คือไมค์ Boya M1 Pro เนี่ยเขาจะมีลดเดซิเบลได้นะคะ ซึ่งไมค์ Boya M1 เนี่ยเขาจะไม่มีคือลดเดซิเบลหมายถึงว่าสมมุติว่าถ้าเราไปอยู่ในที่ที่เสียงดังมากเนี่ยแล้วเราอยากจะให้มันแบบเสียงเบาลงใช่ไหมบางทีมันจะหวีดเกินไมค์ Boya M1 Pro เนี่ยเขาก็สามารถลดได้ 10 เดซิเบลนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนุ่นจะลองลดให้ดูเลย ตอนนี้นะคะนุ่นก็ลองลดเดซิเบลดูแล้ว เสียงในนี้ก็จะน่าจะเบาลงเยอะนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเนาะ ตอนนี้ก็กลับมาเป็นเดซิเบล0เท่าเดิมนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะก็คือไมค์ Boya M1 Pro เนี่ยเขาจะโปรตรงที่เขามีรูเสียบแบบแจ็คให้เราฟังเสียงได้สำหรับคนที่ชอบทำคลิปนะคะมากกว่าไลฟ์คือคลิปเนี่ยบางทีเราต้องมาเช็คเสียงด้วยใช่ไหมว่าเสียงมันได้หรือเปล่าเนี่ยไมค์ Boya M1 Pro เนี่ยเขาก็สามารถเช็คเสียงได้โดยที่ไม่ต้องถอดแจ็คออกเลยนะคะ ส่วนไมค์ Boya M1 ธรรมดาเนี่ยก็จะไม่มีส่วนนี้ สรุปเลยนะคะก็คือไมค์ Boya M1 เนี่ยเขาจะเหมาะกับการพกพาสะดวก แล้วก็ M1 Pro เนี่ยเขาจะเหมาะกับการอยากจะทำคลิปมากกว่าเนาะแล้วก็มันโปรมากขึ้นสำหรับไมค์ Boya M1 นะคะจะอยู่ที่ราคา 590 บาท แล้วก็ Boya M1 Pro นะจะอยู่ที่ราคา 790 บาทนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักนุ่นไปที่ไลน์นี้ได้เลยนะคะ